ถ้าคุณกำลังหามิกเซอร์ดิจิตอลขนาดกระทัดรัดฟังก์ชันระดับมืออาชีพ ผมว่า Allen and Heath คิว ยู ห้า เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่คุ้มที่สุดนะตอนนี้แล้วครับ จุดเด่นของเจ้า คิว ยู ห้า ที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของรายละเอียดเสียงที่เพิ่มขึ้นมานะจาก คิว ยู รุ่นก่อน ตอนนี้เป็น เก้าสิบหก เค เรียบร้อยแล้วนะครับ เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์นะครับ และยังไม่พอแค่นั้นนะครับ Processing ข้างในเนี่ยจะไม่ใช่แบบ ดี เอส พี ทั่วไปแล้วจะเป็น เอฟ พี จี เอ Core ซึ่ง Allen and Heath ชูโรงเรื่องนี้มากนะครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับสำหรับ Mixer ณตอนนี้นะครับที่กำลังเป็นที่นิยมกันเลย และแน่นอนด้วยชิปประมวลผลแบบใหม่ เอฟ พี จี เอ นะครับ ก็ตามมาด้วย Deep Processing ที่เราสามารถเอาปลั๊กอินต่างๆ เข้าไปใช้ในมิกเซอร์ตัวนี้ได้นะครับ ปลั๊กอินที่อยู่ในสตูดิโอ ปลั๊กอินที่เลียนแบบเสียงจากอุปกรณ์อนาล็อกระดับเทพ ระดับแบบ legend เนี่ยมาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอล เอ ทู เอ นะครับ คอมเพรสเซอร์ระดับตำนาน หรือว่า หนึ่งหนึ่งเจ็ดหก นะครับผมก็มาอยู่ในตัวนี้เรียบร้อย สามารถเรียกใช้ได้ทุกๆ Channel Input เลยบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับ